นะครับไม่มีข่าวอะไรที่จะ สร้างแรงกระเพื่อมนะครับได้มากเท่ากับข่าวของเมสันกรีนวูดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับวันนี้ครับผมก็จะมาเล่าแล้วก็มาอัปเดตนะครับให้ รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับกับช่วงที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แหล่งข่าวนะครับหรือว่าข่าวสำนักข่าวที่รายงานค่อนข้างละเอียดแล้วก็ สร้างประกายสร้างชนวนขึ้นมาก่อนเนี่ยก็คือ The Athletic นะครับคนที่ทำข่าวเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันมีอยู่2คนนะ หนึ่งคือลอรี่วิทเวลซึ่งลอรี่วิทเวลเนี่ยก็เป็นสายที่ว่าเกาะติดแมนเต็ดอยู่แล้วนะครับของทาง The Athletic อีกคนหนึ่งก็คืออดัมคลาฟตันนะครับอดัมคลาฟตันเป็นนักข่าวหนุ่มนะครับอายุเพียงแค่29ปีเท่านั้นเองแต่ว่าทำงานค่อนข้างจริงจังเลยล่ะนะครับ ในช่วงเวลาที่ The Athletic รายงานเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่แมนเชสเตอร์เอง แถลงการออกมาซึ่งแถลงการฉบับของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆส่วนใหญ่น่าจะได้อ่านน่าจะได้รับทราบไปแล้วว่าพวกเขาอธิบายอะไรไว้บ้างนะครับ ผมจะมา เรียกว่าเล่าโดยภาพรวมตีความให้พูดกันภาษาบ้านๆนะครับจาก แถลงการของแมนยูไนเต็ดฉบับนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะหนึ่ง เขาบอกว่า ก็หลังจากที่ เมสันกรีนวูดถูกยกฟ้องในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราก็เริ่มดำเนินการสืบสวนเป็นการภายในนะครับ โดยที่เราจะนำ เราจะมี หลักฐานหรือว่าความคิดเห็นบริบทหลายอย่างนะครับที่ไม่ได้ปรากฏสู่สาธารณะเขาใช้ว่า Public Domain นั่นก็คือ อะไรที่มันปรากฏสู่สาธารณะเป็น Public Domain บ้างนะครับก็คือคลิปเสียงภาพที่ทางฝ่ายหญิงแฟนของเมสันกรีนวูดเนี่ย เผยแพร่ออกมาเมื่อตอนต้นปี 2022 นั่นเองซึ่งทางสโมสรอ้างว่ามันมีอะไรอีกที่เรายังไม่รู้นะครับเขาไป รับฟังไปได้ข้อมูลมาแล้วก็มีหลักฐานที่มาจากคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีนะ โอเค นะครับต่อมาเขาบอกว่าในการสืบสวนสอบสวนครั้งนี้ หัวใจสำคัญที่ตั้งในการสืบสวนสอบสวนคือความสวัสดิภาพของฝ่ายหญิงการอยู่ดีมีสุขของฝ่ายหญิงและ เคารพสิทธิ์แล้วก็เกียรติของฝ่ายหญิงเป็นหลัก ในขณะเดียวกันก็ต้องมีสโมสรก็ต้องรับผิดชอบต่อเมสันกรีนวูดซึ่งถือว่ายังเป็น employee ยังเป็นพนักงานยังเป็นลูกจ้างของสโมสรและอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่7ขวบนะฮะรวมถึง เป็นคุณพ่อมือใหม่และยังเป็น young person ยังเป็นคนที่อายุน้อยอยู่นะก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมาสโมสรก็บอกว่า ตีไปยังสื่อบอกว่าจริงๆมันไม่เหมือนที่สื่อรายงานนะว่าสโมสรได้มีการตัดสินใจไปแล้วจริงๆว่าจริงๆเนี่ยยังเพียงแต่ตอนนี้การสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันจบสิ้นสมบูรณ์และเหลือขั้นตอนสุดท้ายเพียงแค่เคาะว่าจะเอาอย่างไรจะตัดสินใจอย่างไรดีเท่านั้นเองโดยหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นของ CEO นั่นคือริชาร์ดอาร์โนนะครับ และสโมสรร้องขอความอดทนอีกนิดนึงบอกอีกรอแป๊บนึงตอนนี้มันขั้นตอนสุดท้ายแล้วไงอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่าสโมสรจะตัดสินใจอย่างไรและสโมสรยังเน้นย้ำนะครับว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่ยากต่อทุกฝ่ายทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ขออดทนรอนิดนึงจะมีการตัดสินใจออกมาอย่างแน่นอนนะเอาละครับนั่นคือสิ่งที่แมนเต็ดแถลงการไปทีนี้ เรามาไล่ดูตามไทม์ไลน์กันนิดหน่อยนะครับจริงๆถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ข่าวที่ว่าแมนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าจะนำเมสันกรีนวูดกลับมาเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเดอะแอธเลติกก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่รายงานนะครับ สโมสรก็เลยออกมาตีบอกว่าเฮ้ยไม่จริงที่บอกว่าตัดสินใจไปแล้วว่าไม่จริงไม่จริงไม่จริงเราไม่เคยตัดสินใจเพียงแต่ว่าการสืบสวนสอบสวนของเราเนี่ยมันได้ข้อสรุปเพียงแต่เรารอตัดสินใจนะครับอ่ะทีนี้อดัมคลาฟตันที่เขาเป็นคนรายงานเรื่องนี้เขาก็ชี้แจงใน Twitter ของเขานะเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะไล่ฟังถึงขั้นตอนการทำงานของผมนะครับ คือผมเนี่ย คือพูดง่ายว่าได้มีการเขียนข่าวนี้บทความนี้ไว้แล้วแต่ ในจรรยาของเขาก็คือเขาจะต้อง สอบถามไปยังคนที่เขาเขียนถึงนั่นก็คือแมนยูไนเต็ดก่อนว่าเฮ้ยตกลง คุณ respond มาคุณตอบกลับมาว่า มันจริงไม่จริงอย่างไรกับข่าวหรือบทความที่ผมเขียนหรือมีตรงไหนที่มันจะ ต้องถูกแก้ไขบ้างเพื่อจะได้ความเข้าใจตรงกันรวมถึงความแม่นยำของการสื่อสารมันจะได้ คนที่เสพข่าวจะได้รับ ข้อมูลข่าวสารที่มันถูกต้องไม่ได้มั่วขึ้นมาอะไรเงี้ยปรากฏว่าแมนเต็ดขอเวลา deadline เลื่อนออกไปหน่อยนึงนะครับ ซึ่งในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกนะอดัมคาตันเขียนว่าจริงๆสโมสรตัดสินใจไปแล้วแต่วันที่4ว่าจะเอาเมสันกรีนวูดกลับมา4สิงหาหรือ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกนะแมนเต็ดแถลงบอกว่าไม่จริงยังไม่เคยตัดสินนะครับยังไม่ได้ตัดสินเพียงแค่รออยู่นะครับทีนี้ถ้าเราย้อนไปอีกนิดหน่อยนะฮะ ไทม์ไลน์เนี้ยนะครับมันต้องเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะ กุมภาพันธ์ 2023 ปีนี้ ศาลยกฟ้องนะครับอาจจะด้วยเหตุผลไม่พออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นแมนเต็ดก็มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนเป็นการภายในตกลงว่ามันยังไงกันแน่นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะครับ แมนเต็ดได้มีการโดยนำโดยเกลเซอร์เนี่ยได้มีการจัดตั้งทีมงานพิเศษเอาไว้ง่ายมีทั้งฝ่ายกฎหมายของสโมสรมีผู้เชี่ยวชาญทุกอย่างของสโมสรนะครับ และ ให้ริชาร์ดอาร์โนเนี่ย เป็นคนรับผิดชอบใหญ่สุดก็พูดง่ายว่าก็เป็น CEO นะเข้าใจแหละว่างานยากๆแบบนี้มึงตัดสินนะ คือ จะดีจะร้ายไม่รู้แหละคนเคาะเป็นมึงอะนะริชาร์ดอาร์โนนะครับเกรเซอร์ก็โยนดาบอาญาสิทธิ์ให้เลยเกรเซอร์ก็ลอยตัวอยู่ข้างบนแล้วไม่สนแล้วมึงตัดสินใจเอาเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกประมาณ1เดือนกรีนวูดก็ได้มีการพูดคุยถูกเชิญมาที่สโมสรและได้มีการพูดคุยกันนะครับตกลงมันยังไง ABC ยังไงก็ให้พูดความจริงเพื่อสอหาความจริงให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เพิ่งมาแล้วก็เอากรีนวูดมานั่งคุยเลยว่ามันยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับจนมันมาเข้มข้นในช่วงนี้แหละมันในช่วง เดือนนี้พูดง่ายๆนะครับเดลติกเขารายงานว่าตัดสินใจไปแล้วว่าจะเอากลับมานะครับรวมถึงรายงานด้วยว่าริชาร์ดอาร์โนเนี่ย จะ อัดคลิปอัดวิดีโอนะครับ อธิบายเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับถึงจะเอาเมสันกรีนวูดกลับมาเหตุผลเป็นยังไงบ้าง ABC นะครับ แล้วก็รวมถึงมีการบอกว่า ซึ่งไอคลิปนี้มันไม่ได้เพียงแค่สาธารณะนะจะเป็นการอธิบายกับคนที่ทำงานภายในด้วยนะครับอย่าลืมนะในสโมสรมันอาจจะมีคนทั้งคนที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยและยังมีฝ่ายที่เป็นมีบุคลากรที่เป็นผู้หญิงอีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะทีมฟุตบอลหญิงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าในแผนงานเนี่ยถ้าเอาเมสันกรีนวูดกลับมาปุ๊บเนี่ย แม้ว่าจะอยู่เข้ามาอยู่ในทีมฟุตบอลแต่จะไม่เอาออกงานใดๆทั้งสิ้นออกงานการกุศลงานสปอนเซอร์งานอะไรใน short term จนถึง medium term นะครับพูดง่ายว่าอย่างน้อยก็เป็นระดับปีนึงอะนะที่ จะไม่เอาออกงานเลยเพราะว่าเข้าใจว่าภาพลักษณ์อะไรต่างๆมันยังไม่เคลียร์นะครับ อ่ะนั่นคือสิ่งที่ The Athletic เขารายงานนะครับเพียงแต่แมนยูไนเต็ดก็ แถลงบอกว่ายังไม่ตัดสินใจหรอกนะเพียงแค่รออยู่กำลังแบบชั่งใจครั้งสุดท้ายแหละนะกับหลักฐานเหตุผลที่ตอนนี้ ได้บทสรุปเรียบร้อยแล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาบอกว่าทำให้การตัดสินใจมัน delay ออกไปเนี่ยนะครับก็คือ ทีมหญิงนะครับทีมฟุตบอลหญิงของแมนเต็ดนะครับ ก็ตามข่าวเลยนะครับล่าสุดเนี่ยแมนเต็ดมีการ เหมือนไอเพจหรือว่าอะไรของทีมฟุตบอลหญิงแมนเต็ดวีเมนนะครับได้โพสต์เกี่ยวกับนักบอลหญิงของพวกเขาที่ได้ไปเล่นทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลกตอนนี้เตะอยู่ไงนะครับ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้ช้านะเพราะว่าทางริชาร์ดอาร์โนกับสโมสรก็อยากจะให้มาพูดคุยกันต่อหน้านะว่าการตัดสินใจของเรามันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยตอนนี้ยังรับใช้ชาติอยู่ที่ฟุตบอลโลกนะครับ และตอนที่ ทีมหญิงแมนเต็ดเนี่ยได้แถลงการเนี่ยนะครับไม่ใช่แถลงการได้โพสต์เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ก็มีแฟนบอล จำนวนไม่น้อยที่ไปด่าเหมือนนักบอลหญิงว่าเฮ้ยมึงจะไปขัดขวางอะไรอย่าขัดขวางนะเว้ยเอาเมสันกรีนวูดกลับมาอะไรเงี้ยซึ่งนักบอลหญิงเหล่านั้นเขาก็กูไม่เกี่ยวเลยคือ กูไม่ได้ทำอะไรสักกระจิตเลยเนี่ยแล้วแบบโดนด่าทางออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วเอเจนต์ของนักบอลหญิงแมนยูไนเต็ดเหล่านี้ก็เหมือน เปรยๆกับสื่อบอกโหแย่ว่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมต้องแบบต้องไปโบยเขาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเมสันกรีนวูดมันแย่คุณนึกออกไหมตัวเมสันกรีนวูดไม่ทำจริงแต่แฟนบอลบางส่วนมันทำให้แบบเฮ้ยคุณไปคุกคามนักบอลหญิงได้ไงอะไรเงี้ยนะครับแล้ววันก่อนก็มีข่าวที่ว่า แฟนบอลหญิงเนี่ยก็จะออกมาประท้วงนะถ้ามีการนำเมสันกรีนวูดกลับมาอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่ง นอกจาก The Athletic แล้วเนี่ยซามูเอล ลัคเฮิร์สซึ่งเป็นนักข่าวของ Manchester Evening News เนี่ยนะครับก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าเมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยนะครับทางสโมสรเนี่ยจะแจ้งกับ คนภายในก่อนนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานให้กับสโมสรนะครับรวมถึงสปอนเซอร์หลักนะครับบอร์ดของแฟนบอลนะครับรวมถึงอาจจะเป็นทีมหญิงนั่นแหละที่ต้องนำมา จะต้องอธิบายแล้วก็ชี้แจงด้วยว่าการตัดสินใจมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับ ฟุตบอลเนี่ยพูดง่ายอย่างพวกเอริกเทนฮากจอห์นเมอร์เทอร์ค่อนข้าง เห็นด้วยถ้าจะนำเมสันกรีนวูดกลับมาเพราะเข้าใจว่าฝ่ายนี้เขามองที่ฟุตบอล เป็นหลักนะครับแต่ไม่ได้ว่าจะไม่เอาเรื่องคดีอะไรมาชั่งนะแต่ว่าก็ในเมื่อสโมสรอาจจะชี้แจงแล้วว่ามันได้อะไรเงี้ย ทางพวกที่เกี่ยวกับฟุตบอลอย่างเทนฮากเมอร์เทอร์อะไรเงี้ยเขาก็เอ้ยโอเคงั้นคุณก็เอากลับมานะครับ ทีนี้ก็อย่างที่บอกแหละอย่างที่แมนยูไนเต็ดแถลงแหละว่ารออีกนิดนึงนะครับอีกไม่นานนะผมเชื่อว่าน่าจะได้บทสรุปอาจจะรอให้ทีมหญิงกลับมานะ แล้วก็จะได้พูดคุยเปิดอกกับพวกทีมหญิงที่มีเคที่เซเลมเอล่าทูนแมรี่เอิร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ จะชิงแชมป์โลกนะอังกฤษได้ชิงแชมป์โลกวันอาทิตย์นี้นะครับหลังจากนั้นอีกวัน2วันก็น่าจะมาถึงแมนเชสเตอร์แล้วก็น่าจะได้มีการพูดคุยกันผมคิดว่าสัปดาห์หน้านะครับ น่าจะรู้เรื่องว่าสโมสรตัดสินใจอย่างไรนอกจากนั้นในช่วงเวลาที่ควบคู่กันไปนี้นะครับทาง Manchester United Supporters Trust นะครับซึ่งก็เป็น บอร์ดของแฟนบอล ที่สโมสรค่อนข้าง ให้น้ำหนักกับว่าง่ายนะ นะครับ ก็กำลังตอนนี้กำลังซาวเสียงเรียกว่าสอบถามไปยังแฟนบอลที่เป็นสมาชิกของพวกเขาเนี่ยว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรหากสโมสรจะนำเมสันกรีนวูดกลับมาแล้วพวกเขาจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับสโมสรเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นหนึ่ง ในน้ำหนักที่เอาไปชั่งว่าคุณเอากลับมาเนี่ยดีหรือว่าแน่ใจแล้วหรือนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน จะไม่ดีไหมอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับมันมีหลายอย่างที่จะต้องนำมาชั่งก่อนที่จะ เคาะโต๊ะเรียกว่าข้อสุดท้ายว่าจะเอาอย่างไรกับเมสันกรีนวูดเอากลับมาปล่อยยืมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งก็คือหลักฐานทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยอย่างที่สโมสรแจ้งคือตอนนี้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ2ก็คือน่าจะเป็นการซาวจากนักบอลหญิงด้วยและต้องมีการพูดคุยกันต่อหน้าโดยตรงแล้วก็3เสียงจากแฟนบอลที่นำโดย Manchester United Supporters Trust นะครับตอนนี้นะครับผมก็นำมาเล่านะครับถึงอัปเดตล่าสุด ผมจะไม่ตัดสินว่ามันจะยังจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นคลิปที่นำมาเล่าเฉยๆว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ส่วนเพื่อนที่รับชมนะครับ อยากจะให้กรีนวูดกลับมาไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไหมยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าในสัปดาห์หน้าเราจะได้บทสรุปจะได้คำตอบกับมหากาพย์ที่มันลากยาวมาประมาณปีครึ่งนี้สักทีนะครับเอาละวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ